สวัสดี ตอนสายๆครับ วันนี้ หยุดครับแต่ภารกิจตอนเช้ามันหยุดนะครับก็เข้าไร่เข้าสวนทุกวันเลยครับมาดูมันดู ของที่ปลูกไว้นะครับ มีแรงดีพอพี่น้องเข้าไร่เข้าสวน เอากินเคยแล้วครับ ตัวที่ตะวันสอง นี่ครับพริกเห็นไหมล่ะ ตัวนะครับนี่ เชียงหัวเขาเนี่ยครับด้วย เดี๋ยวจะมาเก็บ ให้ ไปไว้ให้แม่ตาก พริก พอได้กินแกไม่ต้องซื้อครับปลูกไปเถอะครับ ตรงไหนว่างก็ปลูกโลดที่ของเองนะพ่อพี่น้องเราคิดหลายๆนะ นี่ก็ปล่อยลก ริมฝั่งซัก ไข่ พริก นี่ก็มันเดี๋ยวก็จะกู้แล้วครับแล้วก็จะถอน แล้วก็จะมาฟันต้นไว้ครับ คอยทำไปแก งานเจ้าของไอ้ร้อนก็พัก เหนื่อยก็หยุดก็ซ้ำนั่นแหละ สวัสดีครับผมสายชลคนโก้เด้อ มา ว่าเช้านี้ผมจะทำอะไรมาดูกันครับ กับสโลแกนของผมคนขยันไม่มีวันอดตายถ้าอยากสบายก็ซื้อเสือกระเปกระหมอนรู้เรื่อง รถคู่ใจ ซาเล้ง นี่ครับ มาปลูกขาเหลืองกะอ้อยที่เขาคันนะครับ ผมขุดหลุมไว้แล้วเตรียมดินไว้แล้ว อ้อยเขาคันน้ำขายนี่นะครับ ตรงไหนวางกับปลูกเลย มันทำอะไรไม่ได้กับปลูก นี่ครับ ซ้ำนี่แหละครับเสร็จเรียบร้อย พื้นที่มันทำอะไรไม่ได้มันมันแถวนี้มันชอบตกระโหลกเลยเองอะ ปลูกของไว้ดีกว่า ปลูกข้าวโพดก็ไม่ค่อยได้กินนะครับมันตกระโหลก ถ้าหนามมันมา พื้นที่ผมกับฝั่งทางนู้นน่ะ สูง ทางนี้ต่ำ แล้วก็จะ ไถอีกรอบหนึ่งก็จะมาวานเขาแล้วครับ ค่อยเป็นค่อยไปเอาพ่อแม่พี่น้อง ขากับขาเหลืองนะครับ เอาพันธุ์มาจากบ้านนี่ครับแม่แกปลูกไว้ ขยายพันธุ์ไว้เพื่ออนาคต กระบานผมอำเภอวังน้ำเขียวแต่อยู่ติดเขตคอนลีครับ คอนลีก็มีตลาดพักตลาดไออยู่ครับจากตลาดไอผมก็ลืมแล้ว ผมก็ปลูกไว้ ส่งตลาดนี้ครับอนาคต แต่ตอนนี้ขยายพันธุ์ไปก่อน ชอบปลูก ไอ้ พืชผัก สวนครัวเครื่องครัวนี่แหละครับ เพราะว่าผมว่าแต่ละบ้านขาดไม่ได้ขาตะไคร้ใบมะกรูด มะนาวหรือว่าพริกนี่แหละครับ <coughs> เครื่องครัว ผมก็ไปศึกษากับหมู่หมู่กัน หมู่บ้านถัดไปนะครับ คุยมันก็แล้วแต่ใครนะครับมันบอกว่าปลูกห่างๆกันไว้ก็ ดีเหมือนกันเวลาแตกกอเออมันก็จริงของมันเฮือน ทุกอย่างเองไม่รู้ก็ศึกษากับผู้หลวง แล้วก็มาประยุกต์ใช้ก็ซ้ำนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ปลูกไว้เผื่ออนาคตเชฟนะครับ อย่างน้อยก็ได้กินอยู่แล้วครับไม่ต้องซื้อให้ครับคาตะไคร่มา อืมนี่แหละง่ายๆหรือว่ามาไหลมาสวน เวลาจะต้มยำทำแกงอะไรหรือผัดเผ็ดผัดเผ็ดอะไรได้แล้วมาก็มาทำอยู่สวนก็ไม่ต้องซื้อครับ ได้หายง่าย วานกอดฝนก็ตกด้วยดินนี่อย่างชุ่มดีเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับที่ผมว่ามันตกละโลกนี่แหละครับดินมันชุ่มๆกันนี่แหละ กระสวนเป็นดินดินทราย ดำๆไงด้วยครับ นี่เดี๋ยวก็สิ้นเดือนก็จะลงไปบ้านแม่ยายครับบ้านแม่เฒ่าเถอะ ไป เอ ดูเขาให้แม่เฒ่า จะแกให้ทำอะไรยังไม่รู้เลย ไป เยี่ยมลูกด่ะไปดูลูกด่ะ ไปเยี่ยมไปยามลูกว่าเถอะ อยู่ทั้งผมเลย แฟนผมอยู่อำเภอชุมพวงนะครับผมอยู่วังน้ำเขียวคนละฝากกันเลย ผมอยู่ติดกับบินเขาอยู่ติดฝั่ง บุรีรัมย์ขอนแก่นนั่นแหละครับ ปลูกไว้เห็นไหมล่ะ ไม่ใช่ปลูกยากปลูกเย็นนะปลูก ทิ้งไว้ นี่ก็ปล่อยยาลงกว่าเปล่า ปลูกแตงไว้สิบหลุมแต่ว่าแตงตั้ง ซื้อไว้ตั้งแต่ชูชลบุรีนู่นนะครับ อยู่ชลบุรีก็ปลูก พวก ผักบุ้ง ไอ้ กะเพรา นางหลักโหระพานี่นะครับวานทำกระถางแล้วซื้อกระถางวะ วานไว้ ไว้ก็ห่อ เลยกลับมาอยู่บ้าน เลยมา ไม่ติดซ้ำปลูกทำมันเดินไปแล้ว อนาคตไม่แน่เด้พ่อพี่น้องขาเครื่อง คั่วมันพืชผักเครื่องคั่วมัน ผักสวนครัวมัน ยังไงก็ขาดมาอยู่แล้วครับพ่อพี่น้อง เพราะว่า แถวบ้านเองจะทำอะไรก็ ขาตะไคร้ใบมะกรูด มะนาวพริกมัน ขาดไม่ได้นะครับ ทำหลายอย่างมาบ้านกับไปไทยสวนก้าวไหล มา แม่เองดู ว่าขับรถไถ ดูเหมือนว่าจะมีเหนื่อยว่าจะไม่เหนื่อย โอ้ยอีพ่ออีแม่ ชะแงะคอเมื่อยคอหมดดูรอยไถนะครับ นี่ผมก็ไถเองนะครับเนี่ย ฝึกไถนะไม่ได้ว่าเก่งนะ ก็พอไถได้ อืม อืม ผมก็แช่น้ำไว้ ผมแช่ไว้สามสี่คืนแล้วครับน้ำ อนาคตยังไม่รู้เป็นไงครับแต่ว่า ก็ทำรอนี่นะครับทำรออนาคตผมชอบเริ่มจากหน่อยไปหามาก ชอบทำรออนาคต แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆตรงไหนเขาปลูกอะไรก็ไปซ้อแสวงหาถามเขาไปเรียนรู้จากผู้รู้เพราะว่าเองเพิ่งลงมาอยู่บ้านเองก็ทำตามเขาไป ทำตามเขาที่ว่าแนะนำนะครับ ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ช่างมันครับ เพราะว่าเองยังไม่เก่งเขาเขาเองก็คอยทำไป พอดีเป๊ะ อ้อยที่ว่าปลูกไว้ก็ยาวไว้แนวเลยครับอ้อย ไอ้ที่เขาคั้นน้ำขายเนี่ย หรือไม่งั้นก็ ยังไงก็ตัดไปคั้นให้ลูกกินไป มีประโยชน์เมื่อของที่ปลูก มันก็ดีก็ปล่อยที่ว่างครับพ่อแม่พี่น้องผมเชื่อทำนี่แหละครับที่ว่างก็ไม่ได้อะไรหรอกเป็นแต่ยาดิ ชนะมาทากนี่ เห็นไหมล่ะเรียบร้อยแล้ว ซ้ำนี่แหละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหลุมโอเคสามหนึ่งโอเค แล้วก็ อ้อยอีก นี่ก็เดือนมิถุนาแล้วครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว วันอังคาร เฮ้ยก็จะเข้าหน้าฝนแล้วแหละ เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะจงทางไว้ครับ เดี๋ยวผมจะทำทางตัวทีเลยครับ ทำไม่รู้เลยถึงป่ายูคา ป่ายูคาของของพี่สาวครับให้พี่สาว ผมก็ทำสวนแล้วก็ ปีนี้ก็จะปลูกมันให้พี่สาวนะครับห้าไร่ เป็นพี่น้องกันแก เองก็อาศัย พึ่งพาอาศัยกันพี่ พี่น้องกัน พี่ผมก็ได้ผัวฟังนะครับ เขาทำงานแบบนี้ไม่ค่อยเป็นครับเขาเปิดร้านเสริมสวยอยู่บ้านผมมาแหละ ผมก็ต้องมาลุยคนเดียวครับ แม่ผมก็ปวดแข้งปวดขาคนอายุหกสิบกว่าแล้วเนาะ ก็ยังว่าเลยก็ไม่อยากให้แกทำนะไม่ว่าจะ ลูกคนไหนนะครับเห็นพ่อแม่เฒ่าแก่ไม่อยากให้ใครใครไม่ว่าจะใครไม่อยากให้เขาสวนเขาอะไรไม่อยากให้ทำงานเลยก็ว่าได้ครับ แต่คนเฒ่ามึน เห็นไม่อยากให้มานะก็อยากมากินคนเฒ่าเขาเคยทำนะครับตั้งแต่เด็กหน่อยมากินอายุปูนเนี่ย โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องความสูงผมครับ ได้อยู่ไรอยู่สวน ขอบคุณมากครับสำหรับการชม ถ้าชอบก็ถูกใจจะใช่ก็ติดตามก็แค่นั้นแหละพ่อแม่พี่น้องให้ผมก็จะ ทำแบบนี้ของผมไปเรื่อยๆครับหลังจากเปลี่ยนอาชีพแต่ก่อนอยู่ชลบุรีก็ ขับรถเจ้าของไปรวมก็ได้ประมาณเกือบหกปีแหละเลยกลับมาอยู่บ้าน มันไม่คืออายุหลายดาเออแล้วอย่างอย่างผมบอกเบื้องต้นแหละ แม่ผมก็มีแม่คนเดียวกับพี่สาวแค่นั้นครอบครัวผมมีสามคน พ่อก็เสียไปตั้งแต่พศสามเก้าครับ โอเค กับสโลแกนของผมคนขยันไม่มีวันอดตายถ้าอยากสบายก็ซื้อเสือกระเปกระหมอน รู้เรื่องขอบคุณมากครับสำหรับการชมสวัสดีครับ